มาเปิดปม NATO อยากเอาชนะรัสเซีย แต่ไม่กล้าลงสมรภูมิ ปูตินอ่านเกมขาด อาวุธสหรัฐก็สู้รัสเซียไม่ได้ หลังจากที่ NATO ออกมาเคลื่อนไหวเตรียมพร้อมกำลังพลเพื่อที่จะต่อสู้กับรัสเซียมาตั้งแต่ปี 2014 โดยกล่าวว่าเตรียมพร้อมทั้งเรื่องงบประมาณและอาวุธ ต่อมารัสเซียก็ออกมาตอบโต้ทันทีว่าทางการรัสเซียได้ผ่านกฎหมายรอบแรก ที่จะให้ภาคธุรกิจมีส่วนร่วมสนับสนุนกองทัพ หนุนสวัสดิการกำลังพลจัดเต็ม พร้อมสู้กับ NATO อย่างเต็มกำลังเช่นกัน ล่าสุดทางด้านของดร.ประถมพงษ์โพประสิทธินันท์นักวิชาการทางบุรพคดีศึกษา ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Blockdit ระบุถึงประเด็นเพิ่มเติมทางการเคลื่อนไหวของรัสเซียด้วยว่าวลาดิเมียร์ปูตินพูดได้ว่าถ้า NATO คิดอยากจะเอาชนะรัสเซียในการทำสงคราม เชิญมาพิสูจน์ได้เลย 2 วันก่อนมีข่าวใหญ่ที่สถานโลกอยู่อันหนึ่ง เป็นข่าวที่วลาดิเมียร์ปูตินพูดออกสื่ออย่างตรงไปตรงมาว่า ถ้า NATO คิดจะเอาชนะรัสเซียในการทำสงคราม เชิญพิสูจน์ได้เลย ซึ่งหมายถึงว่ารัสเซียมั่นใจเปี่ยมล้นมากและอ่านขาดแล้วว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ของอเมริกาสู้รัสเซียไม่ได้ หลายๆคนอ่านแต่ข่าวล้างสมองจากอเมริกาไม่ได้อ่านวิธีคิดของวลาดิเมียร์ปูติน อาวุธทุกชนิดไม่ว่ากองทัพบกกองทัพเรือหรือกองทัพอากาศ ปูตินคิดอยู่อย่างเดียวคือทำอย่างไรจะเหนือกว่าศัตรูให้ได้ ยกตัวอย่างให้ดูกองทัพอากาศ ถ้าใครศึกษาพัฒนาการความคิดในการสร้าง Su-75 มาโดยตลอด จะมั่นใจว่าเครื่องบินรบเครื่องนี้สามารถกวาดล้าง F-22 F-35 ของอเมริกาเกลี้ยงท้องฟ้าได้อย่างสบายๆ แต่คนไม่เข้าใจและไม่เปิดใจศึกษาข้อมูลต่างๆ ก็จะเอาข้อมูลเก่าๆ เช่น ค่า RCS มาคุยโต ทั้งที่รัสเซียก้าวข้ามเรื่องนี้มานานมากแล้ว หลังจากปูตินกล่าวท้าทาย NATO เสร็จก็ไม่มีผู้นำ NATO คนใดกล้าตอบรับคำท้าเลย แสดงให้เห็นว่าปูตินอ่านเกมขาดว่าถ้าเกิดสงครามรัสเซียชนะแน่ แม้กระทั่งสงครามในยูเครน ปูตินก็ตอบชัดเจนว่ายังเป็นแค่ปฏิบัติการทางทหารเบื้องต้นเท่านั้น ยังไม่ใช่สงครามที่ใหญ่โตอะไรสำหรับรัสเซียสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำเสื้อโปโลสถาบันทิศทางไทยค่ะ รับรองว่าสวมใส่สบายระบายอากาศได้ดีใส่แล้วไม่ร้อนอย่างแน่นอนอีกทั้งยังทรงสวยด้วยนะคะ สามารถนำเอาไปแต่งได้แบบว่าเข้ากับไลฟ์สไตล์แล้วก็หลายลุคเลยทีเดียว บนเสื้อนะคะก็จะมีการปักโลโก้สถาบันทิศทางไทยด้วยนะคะ ส่วนสีค่ะก็มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 สีด้วยกัน ก็คือสีน้ำเงินนาวี แล้วก็มีสีเบจนะคะ อย่างที่ใส่อยู่นี้โดยไซส์ก็มีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 ไซส์ค่ะ มีไซส์ S M L XL แล้วก็ 2XL ค่ะ ปกตินะคะจะขายอยู่ที่ 439 บาท แต่ว่าวันนี้จะโปรโมชั่นพิเศษค่ะ เหลือเพียง 399 บาทแถมส่งฟรีอีกด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกันนะคะ มาร่วมสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยทำงานเพื่อชาติ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่ @shopsy.store หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะที่หมายเลข 021146663 ค่ะ